สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เก้า Perfect ค่ะ ขอเสนอรถใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ของเราจะเป็น Honda Jazz นะคะ ปี สิบสาม รุ่น เอส เอ ที นะคะ สีเทา Modern Steel เครื่องยนต์ iVTEC หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า พร้อมด้วยระบบเกียร์ ซี วี ที ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังหน้าสีดำ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อแม็กขอบ สิบห้า สปอยเลอร์หลังแบบ MUGEN เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด น้ำมันสามารถเติมแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี สิบ อี ยี่สิบ รองรับหมดเลยนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ กระจกมองข้างปรับเลนด้านในด้วยไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน มาตรวัดเรืองแสง สีส้ม พวงมาลัย power แบบไฟฟ้า วิทยุจะรองรับ เอ็ม พี สาม มีช่องต่อ ยู เอส บี เบาะด้านหลังของแจ๊สนะคะ จะเป็นเบาะ Ultra Seat ที่ปรับสนุก พร้อมห้องสัมภาระท้ายขนาดใหญ่ ตอบสนองได้ทุกไลฟ์สไตล์